โอ้โอ้โอเค The power
Good.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็พามาที่เท็กซัสนะคะ ตอนนี้นะคะเท็กซัสก็จะต่างกับที่โคโลราโดนะคะ1ชั่วโมงก็เราก็มาถึงช่วงประมาณบ่ายๆนะคะของเวลาท้องถิ่นที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมไป รับรถที่เราเช่านะคะ เพราะเราอยู่ที่นี่ประมาณ3วัน นะ
De acuerdo con las medidas de salud de los CDC, la Administración de Seguridad en el Transporte requiere que todas las personas mayores de 2 años de edad usen mascarilla que cubre la boca y nariz
ก็ จะต้อง มีรถ ใช้เพื่อความสะดวกนะ คะ เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆ ไปนะคะ ดูร้านอาหารที่อร่อยๆนะคะร้านไทย นะคะที่เท็กซัสนะคะ
mientras estén en el aeropuerto.
เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะ
Si usted no tiene alguna cubierta.
เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็โดยรวมนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะ เขามี ไมโครเวฟให้ด้วยนะ อันนี้ <laughs> สำคัญมากเพราะว่าหน่องต้องนั่งทำงานเนาะ2วันนะคะ ที่สามีมาทำงาน เราก็เอางานของเรามาทำเหมือนกันนะคะ ก็ เดี๋ยว วันนี้หน่องจะ เย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้หน่องจะพาเพื่อนๆไป <laughs> หาอาหารไทยๆที่อร่อยนะคะ ที่คิดว่า <laughs> อร่อยนะ มีลูกค้าแนะนำนะคะ เอาไว้นะ ก็ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ก็ โรงแรมนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดูสะอาดตาดีนะคะHoliday Inn นะคะ ที่รัฐเท็กซัสนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปหา อาหารไทยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะแวะตลาดเอเชียเห็นว่าใกล้กันไม่ไกลกันมากนะ ลูกค้าน้องแนะนำไว้แบบนั้นนะคะ